สวัสดีครับ ช่องธนดลครับวัดลำเพลิน Official ครับมาเวทีแล้วแล้วสุดยอดเลยพี่น้องครับยางมาก
น้องฮักแพงน้องฮักแพงเป็นใครมาจากไหน น้องฮักแพง
เออมาหาถึกใจสิ่งนี้เลย
อำเภอเสนาจังหวัดร้อยเอ็ดก็เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมเล่นของเมกันหรือเป็นลูกสาวเมกันที่ร้อยเอ็ด
ครับสวัสดีครับ
อีกหนึ่งคน ก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันกับน้องโซเฟีย
สวัสดีครับ
ครับ
ที่นี่ความเป็นไปมากก็คือฮักแพงนี่ก็เป็นสำนึกแดนสมาชิกทีมแดนเซอร์อีหลาเมกาแดนร้อยเอ็ด
โอ้แต่ก่อนเป็นแดนเซอร์มาก่อน
เป็นแดนเซอร์เป็นมีความสามารถหลายอย่างเป็นแดนเซอร์เป็นนักร้อง
ครับ
แล้วก็ในในความเพิ่นมีความตั้งใจอยากมาเป็นนักร้องวงใหญ่อยู่แล้วอยากเป็นนักร้องวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาอยู่แล้วก็จะเห็นน้องเห็นรุ่นพี่เห็นพี่
อ่า ครับ ครับ
กะแม่กันนี่ก็ส่งเสริมทุกคนนั่นแหละครับมันว่าส่งเสริมแต่ว่าในช่วงระยะนั้นบอสปิดรับไปแล้วก็เลยบ่ได้พามาออดิชั่นต่างๆนานา
ครับ ครับ อ่า ครับ
เพื่อนก็เลยพยายามทักเฟซพยายามด้วยตัวเองเลยค่ะ พยายามด้วยตัวของตัวหล่อนเองเลย
เนี่ย น้องฮักแพงนี่นะ
แมนค่ะ พยายามด้วยตัวของน้องเองทักหาพ่อโจ
ครับ
ทักกี่ครั้ง
ทักกี่ครั้งหนู
สองครั้งค่ะ
สองครั้ง แล้วยังไงถึงพ่อถึงได้ตอบกลับไป พ่อโจถึงได้ตอบกลับไป
ตอนนั้นพ่อโจเพิ่นเปิดรับสมัคร อ่า นักร้องรถแห่จ้า
ครับ
ทีนี้หนูก็เลยพิมพ์เข้าไปหาพ่อว่าสนใจจ้า
อ่า
หนูกะจะว่าเชิง ทักเข้าไปในเชิงรับสมัครนักร้องรถแห่ แต่ว่าความในใจของหนู
ครับ
หนูบอกพ่อว่าหนูอยากเป็นหมอลำเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า
เออแล้วทีนี้หลังจากน้อง ทักหาพ่อโจแล้วพ่อโจโอเคสนใจเราตกใจไหม
ก็ตกใจว่า
อ่า
มันมาเพียรพยายามเนี่ย
อ่า
ทั้งที่แม่กั้นปฏิเสธไปแล้วว่า นักร้องเต็มแล้วลูก
เออ
ลูกก็หน่อยอยู่ช่วงหนึ่งก็หน่อย
อ่า
อ่าแม่คือว่าพาหนูมาหาพ่อโจเนี่ย
นึกว่านึกว่าแม่ไม่สนับสนุน
ก็เราก็ยังคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลานี่แหละครับว่าเวลาเป็นเครื่องจัดสรรเนาะ
ครับ ครับ
นี่แหละคือบอสจะบอกตลอดแม่กั้นบอกตลอดเป็นดวงของนางที่พ่อโจที่นางมีของดีแล้วพ่อโจก็ถูกชะตา
ครับ ครับ
ด้วยเซนส์ส่วนตัวขนลุกขนลุกด้วยเซนส์ส่วนตัวนั้นก็ส่งคลิปเสียงส่งรางวัลที่ไปแข่งขันล่าสุด
ครับ ครับ
ทักษะความเป็นเลิศของมหกรรมของโรงเรียนเนาะหัตถกรรมงานของโรงเรียน
คือน้องเนี่ยยังติดเรียนอยู่
ค่ะ ตอนนี้จบแล้ว
จบแล้ว
เรียนได้พูดมสามเรียบร้อยแล้ว
หนูหนูจบมไหน
ม.สี่ค่ะ
มสี่อ๋อ
เรียบร้อยแล้วก็พ่อโจรับวงรับก็มามุ่งหน้าทำงานเลย
อ่ะ ครับ
ก็พลักมาปั๊บนางก็พยายามเองพ่อโจทักตอบรับหนูให้หนูไปหลังเวทีแล้วนะแม่วันที่ยี่สิบ
อ่า ที่บ้านขวาวเนาะ
อ๋อ ที่บ้านขวาว
ที่เปิดตัวในคลิปแรกคนดูเป็น
ใช่ หนึ่งวันหนึ่งล้าน
หนึ่งวันหนึ่งล้านเลย
ค่ะนี่แหละจะเป็น story
รวมถึงคลิปที่เป็นไปสัมภาษณ์ยังติดมาแรงอีกนะ
มาแรง
ไปบุกไปถึงบ้านน้องอ่ะ
นี่แหละครับเรียกว่า
กลายเป็น story อีกแบบหนึ่ง
ก็เลยว่า ก็เลย
สวรรค์
มาเจอพ่อโจ
จัดสรร
มาเจอพ่อโจว่าเอ้าเป็นลูกสาวแม่กันก็เลยไปดูที่หน้าเฟซแม่กันเอ้า
อ่ะ
โลกคือกลมแท้
อ่า
บอสก็ว่าโลกคือกลมแท้เอ้า
ที่ไหนได้ก็เป็นลูกสาวแม่
เป็นลูกสาวเบาก็เป็นเป็นบ้านแล้วยิ่งมาดีลงานกันอยู่แล้วยิ่ง
ยิ่ง
พาน้องโซเฟียมายิ่งมีความรักความสนิทสนมอยู่แล้วยิ่งมีความไว้ใจ
ครับ แล้วแล้วแล้วยิ่งบอสเห็นว่าเป็นลูกสาวแม่บอสก็เลยยิ่งมั่นใจขึ้นไปอีกว่า
ค่ะ
อย่างน้อย
คนดูแล
ต้องมีคนดูแลและน้องก็จะต้องมีประสบการณ์
แล้วน้องก็ศรัทธาในวงเราศรัทธาในองค์กรศรัทธาในครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรามันต้องเกิดจากความศรัทธาก่อนนะคะทุกคน
อ่า โอ้ ครับ
FC ทุกคน
และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เด้อลูก พ่อจะสอนไว้ ทางที่เราเดินมา
นบมือเอาลูก
มายังไง อย่าลืมทางนั้นที่เราเดินมาวันแรก
จับ วันแรก แรก
อย่าพลาด อย่าเหยียบขาตัวเอง และคิดถึงแฟนคลับ FC สาวน้อยให้มาก ๆ ใครที่รักเราขอให้เรารัก FC ตลอดนะ FC สาวน้อย
อย่าสะดุด
ทุกคนทุกท่านพร้อมที่สนับสนุนเรา
จริงไหม พี่พี่เขาบอสเคยสอนว่า
นะ
อย่าสะดุดขาตัวเอง
อย่าสะดุดขาตัวเอง เราเดินมาทางไหนเดินมายังไงให้จำจำวันนั้นวันแรกให้ได้
จำไว้ แล้วก็บอสจะสอนเสมอว่า
อย่าลืม
บอสจะสอนเสมอว่าให้เราอ่ะ เออเรามายังไง ให้เราเป็นอย่างนั้น
อ่า ให้เราเป็นอย่างนั้น
แล้วเราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเอง
เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็อย่าพลาด
ต้องให้ดูว่าเรามาจากแบบไหนเรามายังไง เราก็ให้เป็นแบบนั้น
และให้ และให้คิดเสมอว่าเรามาทำงานเพื่อครอบครัว
อ่า
หาเงินหาทองกลับบ้านเพื่อครอบครัว ดูตัวอย่างน้องอุ๋งอิงเป็นหลัก เข้ามาจนสร้างบ้านได้
ตาแล้ว
มีเริ่มแรกที่มาอยากมีบ้านอยากมีรถ ตอนนี้เขามีสมดังคำตั้งใจปรารถนาเขาแล้ว หนูเองก็เหมือนกัน ถ้าตั้งใจมาแล้ว ขอให้รักษาคุณภาพ มาตรฐานตัวเองไว้แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
มีโอกาสแล้ว
พัฒนาอย่างเหมือนสโลแกนของพ่อของบอสโจว่าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง อันไหนที่บรมครูอย่างพ่อแหลมสอนหนูหนูก็ตั้งใจ ฟังความไว้แล้วก็พัฒนาตัวเองเด้อหรือแฟนคลับ FC คอมเมนต์มาเลยอย่าไปคิดมาก บางคอมเมนต์อาจจะทางลบทางอะไร แต่เอาคอมเมนต์ดีๆ มาเติมพลังให้ตัวเอง รวมถึงแม่นมด้วย
ดู
เราต้อง
ดูเอา
มาเป็นปราสาทสอนให้ลูก
พ่อ
ครับ
ดูบอสโจเป็นตัวอย่าง
แล้วก็ฝากลูกนะ
ไม่อย่าไปใส่ใจเรื่องอะไร
เอาฝากฝาก
ให้
อะไรหลายอย่าง
แฟนคลับ FC
น้องฝากเลยดีกว่า
อ่ะ
ให้น้องฝากเลยดีกว่า
ให้น้องฝากถึงแฟนคลับ
อ่าฝากมา
FC สาวน้อย
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหน่เด้อจ้า
อ่า
ก็เป็นกำลังใจให้น้องใหม่แหน่เด้อจ้า
ครับ รวมถึง
อีหล่า
ศิลปิน FC ศิลปินทุกท่าน
จ้า
อ่า
ก็เปิดใจรับโอกาสแหน่เด้อจ้า หนูมีโอกาสแล้วหนูก็สิเฮ็ดให้เต็มที่ให้สมกับที่อยู่ในครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า
อ่า ครับ ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้อีหล่าแหน่เด้อจ้า
ครับ น้องอาจสิเว้าบ่ทันเก่งบ่ทันได้เก่งโซเชียล
เชนนท์บ่พี่
แต่
เข้ากรุงเทพครั้งแรก
เจบีก็สิขอฝากอีกเพิ่มเติมแหละว่า
อ่ะพี่น้อง ตายแล้ว
หลอดมาหลอดมาหลอดหลอด
ใช่โซเฟียนำโซเฟียอาทิตย์นี้ขอเรียนหนังสือเต็มเต็มๆอยากมาด้วยค่ะ
ครับ ครับ
เห็นว่าแม่ที่ลุงเทพนี่ง้อแล้ว
ครับ
อยากมากเลยว่าอาทิตย์นี้เรียนก่อนลูกแล้วอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันอาทิตย์หน้าค่อยว่ากัน
ครับ อ่า เราเราเรียนต้องเรียนให้มันจบ
ใช่ค่ะโซเฟียยังน้อยอยู่ยังไม่รีบ
ยังน้อยอยู่อยากให้น้อง
ค่ะ
ไม่ต้องรีบเพราะอนาคตอีกไกล
อันนี้ พักแพงในเลือกทางศิลปินแล้วเลือกทางเดินแล้วก็ได้เรียนได้วุฒิมสามได้จบมสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเพราะว่าติดแค่ทางการเรียน
แล้วพ่อจะสอนเด้อเวลา
ไม่ลง
เวลาเฮามาแบบใดเฮาไปแบบ
มีโอกาส
เรียก
นั้นแล้วเฮาบ่ต้องเป็นหยัง
กศน
เรา
มากมาย
คิด
อ่าในทางลบทางนั้นก็ปล่อยเขาไปเฮาก็
แล้วต่อไปนี้แม่นมนี่ก็จะคอยดูแลตลอด
มาแบบไหนเราอยู่ยังไงแบบไหน
ก็จะมาดูแล พ่อแม่
เดี๋ยวเขาก็ฝึกฝนเอาตัวเอง
ติดตามช่องทางไหนของน้องน้องวันนี้น้องน้อง
หัด ฝึกไปเรื่อยๆสักวันก็จะเป็น
ติดตาม
ติดตาม
ของเรา
เอาเฟซเปิดเฟซหน่อยเปิดเปิดเฟซหน่อยเฟซตัว
บ้านฮักน้องพักแพงเลยแล้วก็เฟซ
อ่ะ
เอง
มีไหม
เผื่อแม่นมหรือแม่ฮัก พ่อฮักจะทักหาพูด
FC FC อ่า
แล้วก็บ้านฮักน้อง
คุย
อ่า
เลย
เออ
โอ้นี่
นี่ครับ
อันนี้เฟซไลน์อีหลาเด้อจ้า
พ่อขอเขาไปแล้ว
เพจของเพจของอีหลาเนาะครับ น้องฮักแพงวรัญญากวรัญญาพรนะครับ
แล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่เข้ากลุ่มบ้านฮักอีหลาแหน่เด้อจ้า
คอยบ่ได้เอามาเลย
ครับ มีหยังเขาไปเว้ากันในกลุ่มเนาะบ้านฮักอีหลาน้องฮักแพงนะครับเข้าไปเลยครับ
แมนค่ะกลุ่มบ้านฮักเลย เฮ็ดกลุ่มบ้านฮัก
ตอนนี้2,004
แมนค่ะ
2,400 กว่าท่านแล้วครับ อ่า เป็นกำลังใจให้ครับอีหลาฮักแพงครับ
เข้าเรื่อยๆค่ะ เข้าเรื่อยๆ
เป็นกำลังใจให้กับ
แม่นมด้วยน้องด้วย
แม่นมด้วยนะครับ มีหยังแม่นมกับสิเบิงและดูแลอีหลานี่ละตลอดไปเนาะ
แมนค่ะก็เดี๋ยว
ฝากแหน่เด้อจ้า
ครับ
ดูแลพร้อมกันเลยทั้งโซเฟียทั้งฮักแพงเป็นลูกสาวบ้านเดี่ยวโพเลย
ครับ ครับโอเคครับ
บาด
ร้อยเอ็ดสู้ๆเขาว่าเมืองร้อยเอ็ด
ครับร้อยเอ็ดสู้
เอาเอาเป็น
สู้ๆ
สู้
หมู่กันในเฟซอยู่แต่ว่าอั่นบ่ได้อั่น
เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับฝาก
อ๋อแต่คมนุกกดไล่เจ้า
บ่ได้คิดได้ฝัน
กดติดตามกด
อยู่
ว่าจะมาเจอกันอีกแล้ว
subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
ค่ะเจอกัน
แล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดเป็นกำลังใจให้กับอีหลาในการ
แต่ว่าเห็นแต่ลูกโซเฟียบอกอยู่
on tour รอบนี้ มาเต็มที่เลย
ลองเล่นเต้นครบ
โอเคครับ
เอาเต็มที่นะลูกนะ
โอเคครับ
สิบวันสิบเอ็ดวันเราเอาให้เต็มที่ครับปล่อยออกมาให้เต็มที่
ขออนุญาตไปเบิ่งสคริปต์เพลงก่อนเพลงเดี๋ยว
อ่ะไปไปลูกไปอ่ะบานี
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินข่าวว่าไปเอาหยังมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโชว์
ฮะ
ได้ยินข่าวไปเอาหยังมาอีก
คือ
บ่ส่วนกันเลย
บ่แมนพอดีกลับได้กลับบ้านพอกลับบ้านปุ๊บ
อ๋อ
ก็เลยทักหาพระอาจารย์บ่ได้ทักหาดอก มือมือที่ไปฮอดบ้านว่าสิไปหา ดีสะบ่ได้ไปเพราะคนมันหลายบัดนี้อีกมื้อหนึงภาวนาว่าโอ้ยให้ไปหาพระอาจารย์หน่อยเด้อให้ไปหาแบบพระอาจารย์อยู่ว่าสิทักหาเราแต่บ่ได้ทัก ตั้งใจไปหาเลย อยู่วัด แล้วก็บ่มีไผไปหาเราเลย
อ่ะ
เลยไปนั่งอยู่ผู้เดียว
บาด
พอนั่งอยู่ผู้เดียวปุ๊บ เราก็เลยจัดเต็มให้ เอาไปเลย
อืม
ไหนๆก็มาแล้ว เอาไปเลย เราก็เลยย่างเขาไปถามอยู่อยู่ห้องเนาะเราว่า ทนได้บ่ล่ะมันตั้งสองไล่เด้
อ่า
ถ้าทนได้ก็เอาไปเลยจัดเต็ม ถ้าทนบ่ได้ก็บอกเขาก็เลยบอกว่าโอ้ยถ้าหลวงพ่อให้ผมสองไล่เต็มขนาดนี้ผมก็เอาแล้วเนาะ
จิบจิบ อ่าไว้
ทนก็ทนแล้วเนาะจนกลายเต็มแผงหลังแล้ว
เออเต็มเลยสุดยอดสุดยอด
โอ้ยแกขอบคุณพระอาจารย์โชตินะครับ ฝากแฟนคลับ FC ธนดลหรือแฟนคลับ FC ส่องเชียบีนะครับ ฝากเอ่อญาติธรรมกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ ไปวัดนี้ครับ วัดป่าเอ้ยบ่แม่นอิหยังก็วัดศรีธรรม
พระราธรรม
ธรรมอะไร วราราม
วนารามมะราราม เพราะว่าเราเป็นลูกศิษย์แล้ว
เออ เป็นลูกศิษย์แล้วเป็นศิษย์เอกของแกแล้ว ฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์แล้ว ไปรวมค่าน้ำค่าไฟ ไปรวมมีอย่างดีๆอยู่ในวัดแต่พ่อสิบบอก
นี่ แมนมีอะไรดีที่สุด
มีอะไรดีที่สุด
มีของดีแต่ว่าเราไม่บอกไว้
มีของดี แต่เราไม่บอก แต่ถ้าคุณไปแต่ถ้าคุณไปปุ๊บคุณสิหูเลยว่า
ให้ไปดูเอาเองแม่นบ่ โอ้ขนลุกได้บอกมากโอ้บอกถึงอาจารย์ลุกเลย
อู้ เออ อู้มาแล้วฮู้ว่าเราต้องแก้ต้องปรับต้องเปลี่ยน
แมน
ชีวิตเราสิดีขึ้นรึจั่งใดจั่งใด
แมนชีวิตเราจะดีขึ้น
แม่น
ลูกศิษย์ก็มีดาราเยอะ
ไปเบิ่งครับ ว่ามีหยังดีๆอยู่วัดนั้นเราบ่อยากบอกให้ไปเองครับพี่น้องครับโอเคครับ
แมน แมนอ่ะปิดคลิปนะปิดคลิปอ่ะ
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ
บัตรลำเพลิน Official กับเซบี้
กับเสี่ยบี้ Official ครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ